คุณยาย คุณยายกินอ้อยแท่งใหญ่มาก หมดหรือยัง นี่รอคุณยายเคี้ยวหมดถึงให้ต่อ คุณยายพังยม วันนี้ได้อ้อยชิ้นใหญ่ หมดหรือยังคุณยาย คุณยายหมดหรือยังคะ
เข้าไปเลย
ฮะ คุณยายหมดหรือยังอ่ะ หมด เอาสองชิ้นเหรอ เอากล้วยไปด้วย กล้วย ให้กล้วยคุณยาย
อันนี้จับอะไรก่อน
คุณยายเอาอีก คุณยายตุนของ ให้คนละตะกร้าไปเลย